อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกวิดีโอให้เราใช่ไหมหรือว่ายังไง
ใช่เริ่มแล้ว
พอดูหาอะไรทีนี้เราจะได้ช่วยหา
เริ่มแล้ว นี่เริ่มละ
อ๋อ เวลาเราแชร์ข้อมูลอะไรมันก็จะขึ้นอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วนะ
ถ่ายทอดสดมาแล้วเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่น้ำก๊อปจากในนี้ได้
แบบไหนเอาเราพี่น้ำส่งให้พี่หนู เอาเสียงเสียง คนทั้งสองมาเรือน่ารักมากลูกหนูบอกนะไม่น้ำไม่หายไม่หายหมดเลย
เฮ้ยทำไมพี่น้ำไม่มีแล้ว
พอดุงยังไม่ส่งลิงก์ให้ป่ะ
เออยังไม่ได้ส่งลิงก์ให้
พอดุงส่งลิงก์ให้ก่อน เฉยเลย
เป็นรูปหนูไหม
เห็นหน้าจอ เด็กเด็กมันเข้ามาแล้ว
เด็กมาไงวะอ๋อ
ไลฟ์ผ่าน YouTube ไง
เออไลฟ์ผ่าน YouTube
เราแชร์ผ่าน YouTube เมื่อกี้
ไม่ไม่เดี๋ยว
อ๋อ เออไลฟ์ผ่าน YouTube
เธอก็ก๊อปปี้อยู่ เราแค่หา ดูเอาเดี๋ยวนะ
มันไม่เห็นหน้ามันไม่เห็นหน้าหนูอ่ะ
มันไม่เห็นหน้าดูมันต้องเปิดผ่าน YouTube ป่ะ โหมดเอาโหมดหรือตั้งค่า
ไม่ไหนวะ
YouTube สะกดยังไงวะ
stream อยู่
นี่อันนี้ stream อยู่
อันนี้ stream อยู่เราทำให้เห็นหน้าตัวเองทำไงวะ
ค่อยไม่เคยใช้ สลับฉากไหมรูปแบบการสลับฉากไหม
ไหน
นี่นี่นี่อยู่นี่ลองดิ
ไหนอันนี้เหรอ
เออสลับฉากที่ให้มันเป็นหน้าประดุงอ่ะ อันนี้เป็นสไลด์ไม่ใช่ ถ้าแบบว่าไม่ต้องผ่าน OBS แต่ว่าผ่าน YouTube เมื่อกี้เลยได้ไหม
มันก็แชร์หน้าจอไม่ได้สิ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนอื่นคือเข้าไลน์ก่อน
จ้ะ